ครับวันนี้ซ้อมข้อ ตัดมาให้นะครับ วันมิวขึ้นมาแล้วครับ ออกกล้องนะครับ น้องเรเดอร์ไปดูนะครับ กล้ากับไปรอที่น้ำตกนะครับ ลงมาช่วยน้องกันนะครับ นี่นะครับ ให้ได้ใจวินหนึ่งครับ นี่มาซ้อมข้อหลังตัดมาให้นะครับวันนี้ เรเดอร์นะครับ รอรอบแม่กี้
สร้างไปได้เนาะ
เป็นไงครับเป็นไงโยม
สุดยอด
แล้วครับ นี่ซ้อมข้อเลยนะครับ
ผิดลายผิดลาย
ถ้าทิพแต่นี่ตายนะครับ
ตูที่เปิดไปบังลายไหมอ่ะ
ไง
พักก่อนพักก่อนตานี่อีกหน่อย
นี่ ตูคีเฟอร์นะครับ
ตานี่สุดยอดละ
พอคิดแต่
ตูที่เปิดไปบังลายไหมอ่ะ
เงียบไปเลย
นี่คนไทยนะครับ อีขนาดครับช่วงนี้ นี่เหลืออยู่สี่กันครับไปแก้ไปไหนหมูแล้ว แค่ปีกแล้วครับห้อยแล้วครับตัดแก้ห้อยนะครับ